สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่กำลังจะแพ็ค ช็อกโกแลตดูไบแบบเม็ดใส่กล่องหัวใจ คือวันนี้จะมาอัปเดตว่าหลังจากที่เปิดขายไปได้ประมาณวันหนึ่งเมื่อวานนี้1วัน ส่งแบบมันเกินคาดมาก เพราะว่าเราอะกะว่าแบบไซส์ปกติอะที่เป็นหัวใจแบบเนี้ย ก็จะขายเป็นหลักอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
แต่ว่าแบบเม็ดเล็กแบบเนี้ยจะแบบ option เสริมเผื่อใครอยากได้หรือช่วงวาเลนไทน์เอาไปแจกใครอะไรอย่างเงี้ยก็นิดหน่อยปรากฏว่ายอดขายถล่มทลายกลายเป็นว่านี่ขายดีมาก แค่วันเดียวอะออเดอร์มา500เม็ดแล้วว่า โหแบบ
นัชชามานี่เร็วเมื่อกี้เห็นตัวแวบๆมานี่เร็วมาชิมของป้ากวางสิ
ทำไม ไม่ชิมเหรอ
ดูสิแบบเม็ดเล็กกับแบบเม็ดใหญ่ไหนอร่อยกันคะ
เดี๋ยวป้าก็เอาถุงมือก่อนค่ะ
โอ้โห นี่ตัวนี้สวยแบบนี้
โอ้ยวันนี้เขาจะเดินทางไกลนะ
ไปไหนคะ
ไป อันนั้นน่ะ
เวียงจันทร์
เวียงจันทร์
เขาจะไปเวียงจันทร์ไปืลาวไป
อ ม
อากาศหนาวค่ะ
ทำอะไรคะ เดี๋ยว หน้าขาวพอ
นี่แต่งหน้าสวยมากเลยอะนัชชา
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูก่อนนะคะน่าจะเอาอะไร
นัชชาไม่เคยกินแบบเม็ดถูกไหม
นี่แบบเม็ดนะคะให้ท่านผู้ชมดูนี่ทำเยอะแยะมากมายนะกินไหม
ให้ชิมแล้วให้บอกว่าแบบเม็ดกับแบบอันหัวใจใหญ่ไหนอร่อยกันพูดตามตรงเลยนะลูก
ป้ากวางชิมได้ไหมเนี่ย อร่อยมาก แบบไหนอร่อยกัน พูดไม่ได้ จะบอกว่ามันอร่อยเพราะว่าอะไรป่ะมันหยิบกินได้ทั้งอันแบบเนี้ยมันกินง่ายกรอบแล้วมันก็จะกรอบทั้งอันแล้วผมเราแช่ไว้ในตู้เย็นใช่ป่ะแบบเย็นๆเจี๊ยบๆเลยนะมันเข้าปากมันกรอบอร่อยมาก
คิดก่อน หยิบกินทั้งวันเลยเพลิน
หยิบกินทั้งวันเลย
เป็นไงนะ
พอ แบบว่าใช่มันอะเหมือนอันเดิมแต่ว่าช็อกโกแลตจะมีความเข้มข้นกว่า
ไม่เท่ากันเท่ากัน <laughs> ช็อกโกแลตเหมือนกัน
ไม่ช็อกโกแลตเข้มถูกแล้วใช่เข้มข้นมันคือปริมาณช็อกโกแลตเยอะกว่าไง
อ๋อเพราะว่ามัน ปริมาณช็อกโกแลตมันเยอะกว่าใช่ไหม
แล้วหนูชอบแบบไหนชอบแบบเดิมแบบไหนแล้วแต่ลูก
ดีทั้งคู่
ที่ทั้งคู่เลือกไม่ได้
เลือกไม่ได้
แล้วตอนจะอาจจะชอบแบบเดิมไม่เป็นไรเพราะว่าแบบเดิมอาจจะไส้อาจจะเยอะกว่า
ใช่ ไส้เยอะใช่ไหมชอบไส้เยอะๆเด็กๆชอบก็คือ
อ่ะ ไปได้เตรียมตัวไปเวียงจันทร์ไป
เขาจะไปทำอะไรที่เวียงจันทร์เดี๋ยวให้เขามาเล่านะ ไปทำอะไร
อาจจะค่อยมาเล่าไปวันนี้เล่าเรื่องช็อกโกแลตไปได้ลูกไปได้
เดี๋ยวค่อยมาเล่าเดี๋ยวค่อยมาเล่าเดี๋ยวมาเล่าด้วยว่าเวียงจันทร์เป็นยังไงเหมือนกรุงเทพหรือเปล่า ฮะดีไหมไม่เคยไปมาก่อนใช่ไหมเขาบอก
อ่าต่อไปได้
มา ไปได้ไปได้ อ่ะก็คือว่า
แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบแบบเดิมก็อร่อยแบบใหม่ก็ดี
ขายดีมากใช่คือเมื่อวานเนี้ยน้องพิมพ์มาช่วยห่อของมาเลยเพราะว่า
ไม่น่ามาไม่น่าเรียกมาช่วยเลย
คือเมื่อวานอ่ะ กินก็ไปห้ามบอกน้องพิมพ์ทำไมเธอกินน่ากินมากเลยแม่เสร็จแล้ว ห่อไปเนี่ยแล้วก็บอกว่ามีค่าจ้างให้หนูไหมบอกนี่ไงเธอกินก็ไป5 เม็ดมูลค่ากี่บาทแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เมื่อวานเนี่ยออเดอร์ทำส่งไม่ทันต้องขออภัยด้วยมีหลายคนมากที่ส่งออกไม่ทันเพราะว่ามันทำไม่ทันมันแบบแล้วมันก็มีความที่บอกว่ายิ่งเม็ดเล็กมันยิ่งทำยากใช่ป่ะ
อืม
มันจะทำยากมันเล็กไงแล้วต้องห่อเวลาห่อเนี่ยดูสิมันต้องห่อก็ยากใช่ไหม ไม่ได้เตรียมตัวด้วย
ไปดูขั้นตอนการทำนิดนึงได้ไหม
ได้ค่ะ
ตอนนี้ทำเก่งยังคะพนักงานเรา
พนักงานทำเก่งแล้วน้องปอทำเก่งแล้วก็คือว่าเราจะทำเป็นเนี่ยอันเล็กๆแบบนี้แล้วก็เอาไส้ใส่นะคะใส่ไส้แล้วก็ปิด คือ
มันก็ต้องพิถีพิถันละเอียด
แม่พิมพ์ที่ใช้อ่ะมันจะแตกต่างกันเพราะว่าถ้าเป็นอันใหญ่อ่ะเราใช้แม่พิมพ์ซิลิโคนแบบนี้
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเป็นอันเล็กอ่ะมันเป็นแม่พิมพ์เขาเรียกว่าอะไรโพลีคาร์บอเนตแล้วไม่รู้นี่ไงนี่แช่ไว้อย่างนี้ค่ะ เราแช่ช่องแข็งเพราะว่าถ้าแม่พิมพ์แบบเนี้ย มันจะต้องแช่แข็งแล้วมันถึงจะแกะออกได้ นะคะเมื่อวานเนี่ยยังฉุกละหุกกึกกักกึกกักแล้วเมื่อวานทำไส้ผลไม้ด้วยไงแล้วส่งออกไม่ทันก็เลยมีหลายคนที่ปัดมาส่งวันนี้แต่เมื่อกี้พนักงานมารับไปแล้วไม่ได้เตรียมตัวจริงๆอย่างที่บอกว่าไม่ได้คาดว่ามันจะเยอะกล่องพอไหมอ่ะ
ฟอยล์ก็ไม่พอกล่องก็ กล่องฉิวเฉียดแต่ว่า
วิกล่องมันเหลือน้อยแล้วนี่
ใช่แต่ว่าฟอยล์ไม่พอนะหมด
ใช่ฟอยล์ไม่พอแล้วฟอยล์มันก็จะเป็นอันเล็กๆแบบนี้ซื้อมาเป็นฟอยล์แบบ food grade นะคะเนี่ยซึ่งเหลือแค่นี้แล้วเนี่ยฟอยล์เหลือแค่นี้แล้วพรุ่งนี้ยังส่งอีกเพียบเลยทำไงดีอะแต่ว่าแม่สั่งไปเพิ่มแล้วคือจริงๆแล้วอะเราจะทำแบบมีสีแดงสีชมพูแล้วก็สีเงินแต่ตอนนี้กระดาษฟอยล์สีเงินมันหมดไปละ
มีสามสี
ก็เลยตอนนี้บางคนอาจจะได้สีแดงล้วนหรือแดงชมพูเลยต้องขออภัยด้วยนะคะ
แต่ทุกสีรสเหมือนรสชาติเหมือนกันนะ
รสชาติเดียวกันแค่สีแตกต่างกันก็คือสั่งไปตอนนี้ไม่ทันวาเลนไทน์แล้วถ้าลงคลิปไปก็คือเลยวาเลนไทน์แล้วใช่ไหมเพราะว่า
แต่ไม่เป็นไรกินได้อยู่
กินได้อยู่บางคนซื้อไปก็ไม่ได้เป็นแบบให้ใครวาเลนไทน์ซื้อไปกินแบบว่ามันกินง่ายอะไรเงี้ยวันก่อนแบบแม่เพื่อนพิมก็มารับไปหนึ่งกล่องบอกว่าไปกินเองอะไรเงี้ยเนาะอะไรคะยืนยิ้มทำไมคะ เอาไปทาปากเพิ่มมาเหรอคะทำไมมันแดง <laughs> ป้าบอกว่าขั้นตอนในการทำที่ยากที่สุดคืออะไรคะ
เอาฝอยใส่เนี่ยนะ
เอาฝอยใส่กับกล่องเพราะว่ามันฝอยแบบเนี้ยแล้ววันนั้นแม่ทำอ่ะ ยัดไปแล้วมันก็แบบไม่พอดีป้าเขามีเทคนิคใช่ไหมอันนี้เราจะไม่บอกแล้วกันเป็นความลับในการเอาฝอย
ใช้ขนาดนั้นเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ป้าเขาปั้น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 ใส่แล้วค่อยไปขยายข้างใน
อืม
เนี่ย ซึ่งฝอยเราก็จะมีสีชมพูกับสีเหลืองไอ้สีครีม เราก็ใส่ไปถ้าเกิดกล่องเนี้ยมันจะ13 เม็ดตอนแรกไปเขียนใน TikTok ว่า14 เม็ด แล้วเราก็งงว่าทำไมคนซื้อทักมาว่า14 เม็ด14 เม็ดมัน13นี่14มันใส่ไม่ลงอะไรเงี้ยปรากฏว่าเขียนผิดเอง
อืม แล้ววานจิ๋วก็เหมือนกันใส่ตั้งนานเนี่ยใส่ใส่แล้ว
เสร็จแล้วจะบอกแม่มันไม่พอดีอ่ะกล่องเล็กมันต้องใส่7ใช่ไหมปรากฏว่าป้ามานายป้ามานับอ้าวน้องพิมใส่ไป8มันจะพอใส่ได้ยังไงเรา มันก็ฟิตเดี๋ยวเบียดกันที่ป้าไม่อยู่แล้วแม่แพ็คเองอ่ะไอ้ bubble ที่กั้นตรงเนี้ยข้างบนอ่ะแม่ตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้ววางแปะไปเลยแต่ป้าเขาต้องทำเป็นรูปหัวใจดูดิ วางให้มันพอดีวันนั้นอ่ะแม่ตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วยัดปะลง
จริงเหรอ
<laughs> งานช่วยมากขอโทษ
อืม
นี่อย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาสกอตเทปติดเพื่อไม่ให้มันเนี่ยพออย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ไปก็เทม
มันก็จะแน่นพอดีสกอตเทปอยู่นี่ค่ะก็จะเอา bubble ห่อติ้วเป็นก้อนอีกทีนึงแล้วก็ส่งใช่ไหม เนี่ยอันนี้ ทำคล่องมากเลยนะที่ส่งไปเยอะๆเนี่ย ป๊าป๊าเป็น
เอากรรไกรอยู่ไหนครับ
อยู่นี่ค่ะ ป๊าป๊าเป็นมือแพ็คนะ ถ้าแพ็คไม่ดีก็โทษป๊า
แล้วก็ เราปิดเราไม่รูดนะเราต้องนี่ก่อน
พับ
เขาเรียกว่าพับแบบนี้
แต่ป๊าบอกว่ามีปัญหาว่าเวลาพับแล้วมันรอยนิ้วมือใช่ไหมไม่สวย
อืม
บางคนเขาใช้อย่างนี้ป๊าเขาจะตัดเป็นกระดาษกลมๆเล็กๆแล้วแปะเพื่อให้หยิบออกมาได้เหมือนแบบพวกขนมญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ เราจะแบบนั้น
เวลานั้นจะได้แกะเพราะว่าเราจะประสบปัญหาเวลาที่หาต้นตอว่าอยู่ตรงไหนหาไม่เจอใช่ไหม
หาไม่เจอ อืม
อ่ะก็สั่งกันมาได้เลยวาเลนไทน์แล้วก็ยังสั่งได้อาจจะมีแพ็กเกจที่แบบเยอะเม็ดขึ้นอาจจะเป็นกล่องวงรีหรือกล่องอะไรสี่เหลี่ยมยังไม่รู้
ที่มันเดี๋ยวหากล่องก่อนที่มันใหญ่ขึ้นนะ
ให้มันใหญ่ขึ้นเพราะว่าบางคนอ่ะเขาไม่ได้เอาไปแจกแบบเอาไปกินเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็
ถ้ากล่องใหญ่เราจะขายให้ต่อเม็ดถูกลง
ราคาจะถูกลงเพราะล่าสุดอ่ะเนี่ยวันวาเลนไทน์ที่ผ่านที่วันที่14กุมภาเลยมีรุ่นพี่สั่งมา60เม็ด แล้วก็ไม่เอาใส่กล่องนี้นะเพราะว่าเขาจะเอาไปแจกน้องที่แผนกที่ทำงานเขาอะเขาก็บอกเดี๋ยวเอาตะกร้าไปวางแล้วก็เอานี้ไปวางแล้วให้น้องมาหยิบแบบวันวาเลนไทน์อะไรเงี้ยเฮ้ยแจกดีมากเลยนะรุ่นพี่อะไรไม่รู้เสร็จแล้วก็อันนั้นแม่ก็จะคิดราคาเขาถูกลงต่อเม็ดเพราะว่า
อืม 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 อืมก็เป็นราคาแบบราคาเหมือนขายส่งอะ
ราคาขายส่ง
ประเด็นหนึ่งเรื่องราคาช็อกโกแลตแม่ใน TikTok
มันแพงกว่า
ทำไม
ก็คือว่าเวลาที่ขายใน TikTok อ่ะ TikTok เขาจะหักค่าคอมมิชชั่นเราเยอะเหมือนกันอ่ะ ทีเนี้ยเราก็เลยแบบต้องบวกนิดนึงไม่งั้นเราบาดเจ็บสาหัสไงปรากฏว่าก็บวกไป อันเนี้ยก็จะบวกอะไรอย่างเงี้ย ก็น้องก็บอกอ้าวทำไมที่ TikTok Shop แพงกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าก็คือมันเขาหักเราอะไรเงี้ย แต่บางคนเขาถนัดสั่ง TikTok มากกว่ามาสั่งในเพจ
แม่แต่แม่บอกว่าถ้าเผื่อเขาสั่งผ่าน
ก็แล้วแต่
TikTok ค่าส่งเขาจะได้ถูกกว่าไหมครับ
ใช่ค่าส่งจะถูกกว่าแต่ค่า
เพราะเหมือน TikTok เขาไปดีลกับ JNT ให้
ใช่ ฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูว่ายังไงอะไรเงี้ย ทักมาถามราคาของแม่ก่อนก็ได้ แต่ว่าไอ้กล่องใหญ่ใน TikTok Shop อะราคาเท่ากัน เพราะอะไรรู้ไหม
แม่แบกรับภาระเอง
ปะใช่บอกว่าไปเพิ่มราคาไม่ทันไงตอนแรกอะ อันเนี้ยมันใส่ไป item หนึ่งเพื่อที่ใส่สินค้าเข้าไปอะแล้วก็แบบเฮ้ยพอสรุปราคามันจะมาโดนหักเยอะขนาดนี้ แต่ว่ามันต้องไปแก้ราคาไง ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้แก้เลยปล่อยเลยตามเลยไปก่อน แต่ตอนหลังถ้าเพราะตอนแรกคิดว่ายอดจาก TikTok Shop อาจจะไม่เยอะ แต่หลังๆมานี่เยอะวันก่อนส่งไปแบบ50ชิ้นน่ะ แล้วก็แบบโอ้เยอะอ่ะ ก็เลยแบบเดี๋ยวอาจจะต้องมีไปเพิ่มเดี๋ยวยังไม่ว่างไง ตอนนี้ยังไม่ว่างเพิ่ม ถ้าใครสั่งมา
ช่วยกันช่วยกันคอมเมนต์หน่อยค่าถูกเอ้ยค่าส่งผ่าน TikTok มันถูกลง เยอะแค่ไหนอะใช่ไหมแม่ก็ไม่รู้ใช่ไหม
มันเราเห็นคือถ้าเกิดสั่งมาแค่ สมมุติเราส่ง40บาท เขาจะส่ง24บาทอ่ะ
ถ้าส่งถูกเกินครึ่งหนึ่ง
เออ
เพราะฉะนั้นแม่ไปบวกราคาขึ้นก็ถั่วๆก็เหมือนเดิม
อะไรแบบเนี้ย มันถั่วเออใช่มันแล้วแต่จำนวนกล่องที่สั่งด้วยมั้งเออแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าจำนวนกล่องที่สั่งมากขึ้น
อืม อืม
TikTok เขาบวกราคาหรือเปล่า อันนี้เราไม่ได้ไปดูละเอียดมันเยอะมากเราดูไม่ไหวไง ก็คือแล้วแต่ว่าสั่งผ่าส่งมีคนคอมเมนต์มาไงว่าเอาเงินออกจะยาก
แต่ว่ายังสั่ง
TikTok Shop อะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆเราไปดูแล้วว่าขายไปประมาณ อาทิตย์นึงไม่ถึงอาทิตย์เนาะ TikTok Shop อะไม่มียอดเงินใน balance เลยเป็นศูนย์ตกใจมากว่าขายไปตั้งเยอะแล้วทำไมไม่มียอดเงินไป search Google ดูอ๋อ มันต้องรอให้ของส่งมาถึงผู้รับ 8-15 วัน TikTok ถึงจะสรุปยอดให้เรา ได้เงินช้ามาก
อืม
ในขณะที่เราขายเองที่เพจนี่คือเขาจะโอนให้ก่อนด้วยซ้ำ
ทำไมคะเขา เออ
ไม่เขาต้องมีการตรวจสอบไงว่าเออส่งจริงอะไรจริงได้รับของจริง แล้วแบบบริษัทมันใหญ่ใช่ไหม แล้วเวลาที่ส่งของคนขายผ่าน TikTok Shop เยอะมาก เขาต้องมาทำสรุปยอดมันต้อง
มันต้องทำบัญชีอะไรอย่างงี้
need เวลาก็ไม่เป็นไร
มีคนบอกให้ขายใน Shopee เลยคุณแม่
ใช่ทีเนี้ยตอนนี้กำลังคิดว่าแค่กว่าจะ ใช้แอป TikTok ไอ้ TikTok อะไรนะไอ้ business มันจำชื่อไม่ได้ละไอ้แอปของขายของของ TikTok ไม่ใช่แอป TikTok นะ มันจะมีอีกแอปหนึ่งเป็นแอปขายของ TikTok เนี่ย ก็คือกว่าจะใช้เป็นดูยอดอะไรเงี้ย ก็ผ่านไปหลายวันไงไม่ได้ไปดูคู่มืออะไรเลยใช้มั่วเอาเพราะว่าไม่ว่างไงไม่ได้ดูtutorial ไม่ได้ดูแบบคนมารีวิวอะไรเลย กดไปมั่วๆมีค้างส่งกล่องหนึ่ง3วันแล้วเนี่ยมันจะตัดเงินแม่แล้วแม่ก็แบบถ้าเกิดว่ามันค้างนานมันจะ cancel แล้วเราจะแบบ เป็นร้านค้าที่เขาเรียกเรตติ้งไม่ดีอะไรอย่างงี้ไงลองคอมเมนต์หน่อยกล่องpackaging เราเป็นยังไงบ้างอะสวยสวยหรือยังต้องการให้ปรับปรุงอะไรไหมคะ น้องพิมพ์เขาคอมเมนต์ว่าอยากให้ฝอยมันมีสีเดียวเหรอ ใช่ไหมแต่แม่ว่าสองสีมันก็ดูน่ารักพาสเทลนะดูดิ
อืม ก็ อืม
ก็แต่ว่าสีนี้ป้าเป็นคนเลือกเลยนะใช่ไหม
อืม
ก็ลองดูมีอะไรที่ตอนแรกจะแบบผูกโบ มีคนขอให้ผูกโบด้วย ผูกไม่ได้อะถ้าเกิดน้องที่ขอให้ผูกโบดูอยู่รับรู้ด้วยนะคะแม่พยายามแล้วมันจะผูกยังไงอะป้ามันไม่ใช่สี่เหลี่ยมอะมันเป็นหัวใจจะผูกยังไงอะ มันผูกไม่ได้แล้วแม่ก็ผูกไม่เก่งด้วยมั้งก็เลยไม่ได้ผูกไปต้องขออภัยด้วยนะคะ
เนาะ
โอเคค่ะ
อ่ะคอมเมนต์ด้วยมีใครเอาไปให้ใครวาเลนไทน์กันบ้างนะอืม
มีใครเอาไปสารภาพรักใครหรือเปล่า แล้วเขากินแล้วเขาชอบเลยรับรัก
อ๋อเดี๋ยวเราจะให้พี่โชคไปให้แฟนกล่องหนึ่งด้วยนะ
หรือไม่ชอบ พี่โชคต้องการสั่งช็อกโกแลตดูไบป้ากวางไปให้แฟนไหม เงียบ <laughs> กาก อ่ะเอาไหมเอาไหม
นัชชามีแฟนยังนัชชา
เอาช็อกโกแลตดูไบไปให้ใครไหม เงียบเขินอ่ะโอเค อ่ะลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย